เรียนท่านคณะอาจารย์นะคะในรายวิชานโยบายนะคะและการวางแผนกลยุทธ์นะคะดิฉันนางสาวชมพูนุชเรือนเครือนะคะรหัสนักศึกษานะคะหกหกศูนย์เจ็ดศูนย์สามเจ็ดสามนะคะเลขที่สิบหกนะคะนิสิตปริญญาโทนะคะสาขาวิชาบริหารการศึกษาค่ะ ในวันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอในส่วนของการวิเคราะห์แผนปฏิบัติการโรงเรียนนะคะในโครงการค่ายวิชาการนะคะโรงเรียนบ้านสนวิทยาคมค่ะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัยค่ะ ก่อนอื่นนะคะจะขอพูดถึงวิสัยทัศน์ของโรงเรียนนะคะทางโรงเรียนบ้านสวนวิทยาคมเนี่ยค่ะมีวิสัยทัศน์ก็คือมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษานะคะส่งเสริมทักษะอาชีพดำรงอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนะคะซึ่ง จากบริบทของโรงเรียนนะเรามุ่งเน้นไปที่ในเรื่องของอาชีพนะคะเราเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดกลางนะคะซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยตั้งอยู่ใกล้กับโรงเรียนประจำจังหวัดนะคะทั้งโรงเรียนอุดมดารุณีแล้วก็สุโขทัยวิทยาคมนะคะห่างเพียงแค่หกกิโลเมตรเองเพราะฉะนั้นเนี่ย การหาจุดเด่นของโรงเรียนบ้านสวนวิทยาคมเนี่ยจึงมุ่งเน้นไปเรื่องของทักษะอาชีพรวมถึง นักเรียนนะคะที่เข้ามาศึกษาที่โรงเรียนบ้านสวนวิทยาคมเนี่ยส่วนมากเนี่ยเป้าประสงค์ของผู้ปกครองรวมถึงตัวนักเรียนเองเนี่ยก็คือจะมุ่งเน้นไปเรื่องของทักษะอาชีพนะคะ ในด้าน พันธกิจนะคะพันธกิจของโรงเรียนก็คือส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะวิชาการนะคะทักษะอาชีพทักษะชีวิตมีคุณธรรมจริยธรรมนะคะคุณลักษณะอันพึงประสงค์มีความรับผิดชอบ ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะข้อที่สองนะคะส่งเสริมครูนะคะให้มีการจัดการเรียนการสอนให้ใช้ ไอ ซี ที อย่างมีประสิทธิภาพตามหลักสูตรนะคะและส่วนที่สามนะคะพัฒนาระบบบริหารจัดการและส่งเสริมที่เน้นความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะคะเพราะฉะนั้นทั้งสามด้านนะคะด้านที่หนึ่งจะมุ่งไปที่ผู้เรียนด้านที่สองคือด้านบุคลากรครูนะคะการเรียนการสอนของครูและด้านที่สามก็คือด้านการบริหารจัดการของผู้บริหารค่ะ กลยุทธ์นะคะกลยุทธ์ทั้งสามข้อของโรงเรียนนะคะจะสอดคล้องกับ ตัวพันธกิจของโรงเรียนนะคะโดยด้านที่หนึ่งนะคะก็จะพัฒนานักเรียนนะคะตามศักยภาพส่งเสริมทักษะอาชีพทักษะวิชาการนะคะ ทักษะชีวิตปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะส่วนด้านที่สองก็คือพัฒนาคุณครูนะคะในการจัดการเรียนการสอนโดยนำ ไอ ซี ที นะคะมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพนะคะพัฒนาตามหลักสูตรนะคะและในส่วนที่สามนะคะพัฒนาประสิทธิภาพในการบริหารจัดการและเน้นความร่วมมือนะคะทุกภาคส่วนเพื่อส่งเสริมการสนับสนุนการจัดการศึกษาค่ะ สำหรับโครงการนะคะที่ดิฉันได้รับผิดชอบแล้วก็นำมาใช้ในการวิเคราะห์ในวันนี้นะคะก็คือโครงการค่ายวิชาการนะคะของฝ่ายงานบริหารงานวิชาการค่ะซึ่ง โครงการค่ายวิชาการของเรานี้ค่ะจะสอดคล้องกับนโยบายนะคะสนองนโยบายสพฐในกลยุทธ์ที่สามค่ะคือยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กลยุทธ์นะคะที่สอดคล้องกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัยก็คือกลยุทธ์ไปสอดคล้องกับกลยุทธ์ข้อที่สองนะคะก็คือ เพิ่มโอกาสความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับประชาชนวัยเรียนทุกคนแล้วก็กลยุทธ์ข้อที่สามนะคะของสพมสุโขทัยก็คือ ยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็โครงการค่ายวิชาการของเรานะคะก็ไปสอดคล้องกับกลยุทธ์โรงเรียนในข้อที่หนึ่งนะคะก็คือในในการมุ่งเน้นไปที่ตัวนักเรียนนะคะพัฒนาศักยภาพส่งเสริมทักษะอาชีพนะคะทักษะทางวิชาการนะคะปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งลักษณะของโครงการจะเป็นโครงการแบบต่อเนื่องค่ะ ในส่วนของหลักการเหตุผลนะคะในการ จัดทำโครงการค่ายวิชาการนะคะซึ่งเป็นการจัดทำ โครงการเพื่อพัฒนานักเรียนนะคะตามความถนัดความสนใจนอกจากที่คุณครูเนี่ยจะจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรแล้วเนี่ยเรามองว่า โครงการค่ายวิชาการหรือโครงการที่ ช่วยในการพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียนก็สำคัญเราจะมุ่งเน้นนักเรียนในเรื่องของทักษะอาชีพและยังมีนักเรียนส่วนหนึ่งค่ะที่มีความ มุ่งเน้นไปในในด้านของวิชาการนะคะในการที่มีเป้าประสงค์ว่าตัวเองอาจจะยังอยากไปเรียนในเรื่องของสายการแพทย์นะคะหรือเกี่ยวกับการทำธุรกิจ แบบนี้นะคะในการศึกษาต่อแต่ก็มีนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะที่มีความ ประสงค์ที่อยากจะ ใช้วุฒิแค่มหกนะคะแล้วก็ทำงานเลยนะคะเพราะฉะนั้นในการจัดทำค่ายของเราเนี่ยจึงต้องมีการส่งเสริมอย่าง balance กันทั้งด้านทักษะอาชีพแล้วก็ทางด้านวิชาการค่ะ ซึ่งปกติแล้วการจัดค่ายวิชาการของเราจะเป็นการบูรณาการนะคะกับกลุ่มสาระทั้งหมด แปด กลุ่มสาระค่ะแต่ก็แล้วแต่ปีว่าปีการศึกษาไหนเนี่ยเรามีงบประมาณจำกัดไหมหรือปีการศึกษาไหนเรามีการวางแผนที่จะ พัฒนากลุ่มสาระการเรียนรู้ไหนเป็นสำคัญไหมเอาเราก็จะมาคุยกันอีกทีแล้วก็มีการจัดตั้งโครงการก็มีก็มีจัดวางแผนการดำเนินงานของโครงการนะคะไปตามบริบทของปีนั้นๆค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์นะคะของโครงการค่ายวิชาการนะคะ อย่างแรกนะคะ เพื่อส่งเสริมให้มีทักษะทางวิชาการนะคะ ตามศักยภาพของตนนะคะ เกิดทักษะการคิดวิเคราะห์นำเสนอข้อมูลนะคะ ตามกระบวนการเรียนรู้อย่างเหมาะสม สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ และข้อที่สองนะคะ เพื่อสร้างบรรยากาศทางวิชาการ การจัดการเรียนรู้ที่น่าสนใจมากขึ้น ให้ผู้เรียนเกิดสุนทรียภาพและสุขภาวะทางร่างกายที่ดีนะคะ ซึ่ง หลักๆเลยนะคะ วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยจะส่งเสริมไปในเรื่องของทักษะทางวิชาการที่มันเหมาะ ตามศักยภาพของนักเรียนนะคะ ซึ่งการดำเนินโครงการของเราเนี่ยแม้ว่าจะชื่อว่าทักษะทางวิชาเออเป็นโครงการค่ายวิชาการก็จริง แต่ว่าเราก็พยายามบูรณาการให้มันทันยุคทันสมัย แล้วก็เชื่อมโยงกับ อาชีพนะคะ แล้วก็การที่นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้มากที่สุดค่ะ สำหรับเป้าหมายนะคะ เราแบ่งเป้าหมายเป็นสองด้านนะคะ ด้านปริมาณกับด้านคุณภาพนะคะ ในส่วนของด้านปริมาณนะคะ ก็คือ มีการตั้งเป้าหมายไว้ว่านักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ เพราะว่าโครงการนี้เราจะจัดให้กับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ เรามีเป้าหมายปริมาณก็คือนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเข้าร่วมกิจกรรมค่ายวิชาการร้อยละหนึ่งร้อยนะคะ และอีกข้อหนึ่งก็คือผู้บริหาร ครูนะคะและบุคลากรเนี่ยร้อยละหนึ่งร้อยรวมถึงนักเรียนด้วยนะคะร้อยละหนึ่งร้อยมีความพึงพอใจในการดำเนินโครงการค่ะ ในด้านคุณภาพนะคะแบ่งเป็นสองข้อนะคะข้อแรกผู้เรียนมีความรู้ทักษะทางวิชาการวิชาการตามศักยภาพของตนเกิดทักษะการคิดวิเคราะห์นำข้อมูลตามการจัดการเรียนรู้อย่างเหมาะสมและสามารถนำความรู้นี้นะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในส่วนของด้านคุณภาพข้อที่สองนะคะเราต้องการให้ผู้เรียนเกิดสุนทรียภาพและสุขภาวะที่ดีทางด้านร่างกายค่ะ และจิตใจค่ะ ในส่วนของการดำเนินงานนะคะก็จะมีการประชุมวางแผนตัดแผนการต้นปีก่อนปิดก่อนปิดปีการศึกษานะคะของโรงเรียนเนี่ยจะมีการตัดแผนเป็นปีการศึกษานะคะไม่ ในการตั้งแผนเนี่ยเป็นปีการศึกษาไม่ใช่ปีงบประมาณนะคะเพราะฉะนั้นการดำเนินงานจะเริ่มประชุมวางแผนตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะแล้วก็เราจะจัดปกติแล้วจะจัดช่วงที่นักเรียนม.ต้นนะคะมีกิจกรรมค่ายลูกเสือนะคะเพราะฉะนั้นเราจะจัดค่ายวิชาการประมาณช่วงเดือนธันวาหรือมกราค่ะแล้วแต่ แล้วแต่สถานการณ์ในช่วงปีนั้นๆค่ะ ซึ่ง รายละเอียดนะคะในส่วนของงบประมาณที่เราได้เนี่ยงบประมาณที่ใช้ในการจัดค่ายวิชาการเนี่ย งบประมาณทั้งหมด สามหมื่น บาทนะคะก็แบ่ง ค่าใช้จ่ายไปตามสไลด์นี้นะคะ อันนี้คือที่เราวางแผนกันไว้ก่อนว่าเราจะใช้งบประมาณเท่านี้นะคะแต่ว่าพอถึงใช้จริงน่ะอาจจะไม่เพียงพอนะคะในแต่ละปีเราก็จะมีการยก จากโครงการไหนเข้ามาช่วยนะคะ การวัดและประเมินผลนะคะในด้านปริมาณและด้านคุณภาพนะคะ ในส่วนของด้านปริมาณเนี่ยการวัดและประเมินประเมินผลเนี่ยในการที่นักเรียนเข้าร่วมร้อยละหนึ่งร้อยเนี่ยก็ใช้วิธีการใช้ ใบลงชื่อเข้ากิจกรรมนะคะ ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อมีการจัดกิจกรรมเนี่ย นักเรียนร้อยละร้อยจะเข้าเข้า เข้าร่วมกิจกรรมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของครูผู้เรียนนะคะ แล้วก็ ผู้บริหารนะคะ ในส่วนของความ สำรวจความพึงพอใจในการจัดโครงการนี้นะคะ เราก็ใช้เครื่องมือก็คือ แบบประเมินความพึงพอใจค่ะ ในส่วนของด้านคุณภาพนะคะ ร้อยละ ของผู้เรียนนะคะ ที่จะมีความรู้ทางด้านทักษะวิชาการนะคะ ที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ เราใช้ในส่วนของแบบสัมภาษณ์นะคะ ใช้การสัมภาษณ์นักเรียนนะคะ ระหว่างไม่ว่าจะเป็นสัมภาษณ์ระหว่างเข้าร่วมกิจกรรม หรือสัมภาษณ์หลังทำกิจกรรมเสร็จ ดูซิว่านักเรียนเนี่ย สามารถเอาความรู้เนี้ยไปประยุกต์ใช้ได้มากแค่ไหนนะคะ และในส่วนสุดท้ายนะคะของด้านคุณภาพเนี่ยการเกิดสุนทรียภาพระหว่างทำกิจกรรมนะคะ เราจะใช้แบบสังเกตนะคะ สังเกตพฤติกรรมของนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนเกิดความสุขไหมนะคะ เกิด การเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเวลาให้ ให้นักเรียนร่วมกิจกรรม นักเรียนได้สนใจเข้าร่วมไหมนะคะ ทุ่มเทในการคิดในการวิเคราะห์ในแต่ละฐานไหมค่ะ ซึ่งจากการสรุปนะคะโครงการนะคะที่เราได้ดำเนินไปในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ผลการสรุปโครงการปรากฏว่าจะเห็นว่า งบประมาณนะคะมันไม่เพียงพอนะคะ ก็คือจะติดลบอยู่ที่ หกพันสามร้อยห้าสิบเก้า บาท ซึ่งเราได้นำ งบประมาณส่วนส่วน ส่วนเกินนะคะ ได้โยกมาจากของกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เพราะว่า ในปีนี้ค่ะ โครงการของเราที่จัดเนี่ยจะเป็นการโคร่วมกับ กลุ่มสาระวิทย์กับคณิตนะคะ เนื่องจากเราได้ติดต่อกับ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะคะ ในการนำนิสิตนะคะ ชั้นปีที่สองนะคะ นิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะคะ มาร่วมจัดค่าจัดค่ายวิชาการให้กับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากจะ มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางของนิสิตนะคะ ที่พักอาหารแล้วเนี่ย ก็ตอนกลางคืนก็จะเป็น ค่ายกิจกรรมดูดาวนะคะ ซึ่งจะเป็นการโคระหว่างคณิตกับวิทย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิทยาศาสตร์จึงได้มาตกลงกันแล้วมีการช่วยนะคะ ในส่วนของงบประมาณที่มันเกิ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 นงบออกไปเกินกว่า สามหมื่น ไปค่ะ ซึ่ง งบประมาณที่มันเกินมาส่วนมากจะเป็นส่วนของกลุ่มสาระวิทย์อยู่แล้ว ก็คือค่ารถเดินทางไปดูดาว ค่าอาหารมื้อดึกของเด็กอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งโครงการค่ายวิชาการปีนี้เราจัดที่โรงเรียนค่ะ เราจะไม่เสียค่าที่พักค่ะ ซึ่งผลการดำเนินงานนะคะ ทั้งในด้านปริมาณนะคะ และในด้านคุณภาพเนี่ยพบว่าบรรลุวัตถุประสงค์ค่ะ สำหรับในภาพรวมนะคะขอสรุปในด้านจุดเด่นจุดด้อยนะคะจุดเด่นของโครงการของเรานะคะก็คือเราอะ ได้รับความร่วมมือจากวิทยากรนะคะนิสิตนะคะซึ่ง วิทยากรในที่นี้จะมีทั้งอาจารย์นะคะแล้วก็นิสิตซึ่งนอกจากจะมาให้ความรู้ในเรื่องของ คณิตศาสตร์แล้วเนี่ยเขายังได้มาแชร์ประสบการณ์ในการ เรียนในรั้วมหาลัยนะคะรวมถึงประสบการณ์ในการศึกษาต่อนะคะการสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเป็นประโยชน์สองต่อนะคะในในการจัดค่ายวิชาการในครั้งนี้นะคะซึ่งกิจกรรมที่นำมาจัดเนี่ยจะเป็นกิจกรรมคณิตศาสตร์ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้เด็กเนี่ยจากเจตคติทางคณิตศาสตร์ที่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ยากเข้าใจยากเนี่ยค่ะพอนักเรียนได้ ให้ร่วมกิจกรรมและเข้าฐานเนี่ยนักเรียนก็จะมีความรู้สึกว่า คณิตศาสตร์มันไม่ได้เป็นเรื่องยากแล้วก็มันสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนะถ้าหากว่าเราเข้าใจและสามารถนำประยุกต์ไปใช้ได้จริงเพราะว่าเราชอบได้รับการตั้งคำถามจากเด็กมาเสมอว่าเราเรียนลอการิทึมไปทำไมเราเรียนถอด square root ไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันนำมาต่อยอดได้แล้วนำไปพัฒนาเป็นอาชีพต่างๆได้ในอนาคตค่ะส่วนจุดเด่นในด้านที่สองนะคะเป็นในเรื่องของชุมนุมดาราศาสตร์ที่เราไปดูดาวกันตอนกลางคืนนะคะ จุดเด่นของกิจกรรมดาราศาสตร์ก็คือเราจะต้องจัดในช่วงเวลากลางคืนเพื่อให้นักเรียนได้รับชมสถานที่ที่แท้จริงนะคะซึ่ง จะทำให้เกิดการกระตุ้นความสนใจเกี่ยวกับวิชาดาราศาสตร์มากขึ้นเพราะว่า เหมือนกันวิทยาศาสตร์กับ คณิตศาสตร์เนี่ยมันจะเป็นวิชาที่ นักเรียนชอบตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องเรียนทำไมเราต้องเรียนดาราศาสตร์เพียงเพราะแค่ให้ดูว่า ตรงไหนคือทิศเหนือเหรอคะแต่ว่าจริงๆแล้วว่าวิชาดาราศาสตร์มันให้อะไรมากกว่านั้นมันทำให้เราได้รู้ การเปลี่ยนไปของโลกรวมถึง อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ต่างๆนะคะที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้มันก็มีพื้นฐานมาจากความรู้ในดาราศาสตร์เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนก็จะได้ ได้รับความรู้เบื้องต้นนะคะในการดูดาวรวมถึงการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยนักเรียนต้องใช้ ทักษะการดูดาวนะคะในการที่จะ นำพาไปยังทิศทางต่างๆหรือการดูช่วง เปลี่ยนผ่านของเดือนของฤดูกาลก็สามารถดูได้จาก การ ดูดาวดาราศาสตร์ได้ค่ะ ส่วนจุดที่ควรพัฒนานะคะของโครงการหรือกิจกรรมนะคะ อันแรกนะคะก็คือ ในส่วนของ สถานที่จัดกิจกรรมนะคะทางผู้จัดโครงการมองว่าเราควรเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนบรรยากาศในการจัดกิจกรรมบ้างนะคะนอกจากในโรงเรียนเนี่ยอาจจะไปนอกสถานที่เพื่อให้นักเรียนนะคะได้แรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะ ข้อที่สองนะคะเอ่อเนื่องจากข้อจำกัดเรื่องงบประมาณนะคะรวมถึงเราเนี่ยมุ่งเน้นไปถึง การบูรณาการของกลุ่มสาระคณิตกับวิทย์นะคะซึ่งมันเป็นคำถามที่นักเรียนต้องการคำตอบว่าเรียนวิทย์กับคณิตไปเพื่ออะไรเพราะฉะนั้น ปีการศึกษาหน้าเราควรมีการบูรณาการนะคะของ เอ่อการจัดค่ายวิชาการรวมกับกลุ่มสาระทั้งแปดกลุ่มสาระเพื่อให้เห็นความสำคัญของทุกรายวิชามากขึ้นนะคะสำหรับปัญหาและอุปสรรคนะคะที่ ที่เกิดขึ้นในการจัดโครงการในครั้งนี้ก็คือเนื่องในวันที่เราจัดกิจกรรมนะคะเป็นวันที่ท้องฟ้าปิดนะคะทำให้ เราไม่สามารถที่จะ มองเห็นท้องฟ้าหรือดวงดาวได้ชัดเจนนะคะก็ปัญหาอุปสรรคทางทางตรงนี้ก็ถ้ามีข้อเสนอแนะก็คือเราควรเลือกวันที่ท้องฟ้าไม่ปิดนะคะเลือกเลือกวันที่ตามปฏิทินที่เป็นช่วงเดือนมืดอย่างเงี้ยค่ะหรือฤดูที่สามารถมองเห็นท้องฟ้าได้ชัดเจนไม่เสี่ยงต่อ สภาวะฝนตกค่ะ และ ปัญหาสุดท้ายที่น่าจะเป็นปัญหาในทุกๆโครงการก็คืองบประมาณของค่ายที่มันไม่เพียงพอซึ่งเราก็ได้แก้ปัญหาไปในขั้นต้นแล้วก็คือการที่ นำงบประมาณของกลุ่มสารวิทย์มาพ่วงด้วยเนื่องจากเราใช้กลุ่มสารวิทย์มามาร่วมจัดกิจกรรมด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แบบประเมินโครงการนะคะค่อนข้างจะบรรลุวัตถุประสงค์ที่เราได้ตั้งไว้นะคะ ค่ะและดิฉันนะคะขอจบการนำเสนอนะคะในการวิเคราะห์นะคะแผนปฏิบัติการนะคะโรงเรียนบ้านสวนวิทยาคมใน